สวัสดีครับผมสวัสดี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 จริงๆครับผมวันนี้นะ CASE Cooking วันนี้เรามาช็อตพิเศษ special EP ที่ 3
โอ้ย
โอ้กูขอโทษ โอ้ยกูขอโทษโอ้
โอ้โห
โห
ดังแป๊ะเลย คือตั้งแต่แบบว่ากูใช้ชีวิตมานะเว้ย
เออ
คือถ้าจะบอกว่าไม่เคยมีแฟนมันก็คงเป็นไปไม่ได้ฮะ
เออ
กูยังไม่เคยโดนใครตบหน้าเลยจริง
อะไรโอ้ไม่เอานะ baby
เออดีกูแทงไส้แตกเลย
โอ้ ฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม
ก็กูก็ปอกกระเทียมอีกแล้วนะฮะ
นะครับก็วันนี้เรามาบอกเลยว่าเป็น special วันนี้เผ็ดครับผม
เผ็ดแบบไหน
เผ็ดแบบเผ็ดจริงๆฮะเผ็ดร้อนเลย
อาจจะได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชายกันเหมือน EP 2นะฮะ
ครับผมรอบที่แล้วดีอะไรนะหัวหอมเต็มๆใช่ไหมรอบที่แล้วดี
ดูดิว่ารอบนี้จะ success ไหม
รอบนี้ success แน่นอนครับคือก่อนหน้านี้ขอเกริ่นก่อนเลยว่า EP 2 ที่เราทำไปนั้น เป็นผัดมาม่าแล้วก็เผ็ดเหมือนกันครับ
แต่มันไม่ผิด
มันไม่เผ็ดนะมันโคตรอร่อยเลย
มันไม่ success
แล้วก็บวกกับว่าเราเปลี่ยนกล้องพอดีครับ
อ้าวไหนมึงบอกว่ามึงมีกล้องแต่แรก
กล้องตอนแรกมันไม่ดีครับกล้องนี้ดีกว่านะฮะเราเปลี่ยนกล้องมาปุ๊บอ่ะ
อ๋อ เราก็เลย
เราก็เลยมา warm up กล้องด้วยการทำ teaser แล้วก็ CASE Cooking EP 2 ซึ่งเป็นข้าวผัด
ร่วง คว่ำไปแล้วครับกระเทียม
กระเทียมคว่ำไปแล้วนะครับ
เหมือน EP 2คว่ำอีกแล้วเอ้าแล้วหายไปไหน
เอ้า หายไปไหนมันหายไปแล้วนะฮะ
อ้าวแล้วไหนว่าจะมีทูต
ใจเย็น <laughs> นะถามหาว่าเอ้ยนั่นมาใครก็คนนี้ฮะ
มีการเด็ดนิ้ว
เนี่ย
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปใส่ CG ทีหลัง
ไม่มีอะไร ใช่ไม่ใส่ CG อยู่หลังครับก็
เอารอบนี้จะเอาแบบไหนเอาแบบขาวดำเลยไหมแล้วขึ้นมรณะเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> ออกมาแล้ว
เอางั้นเลยมันไม่มามันอู้
ไม้หมดชาตรงชาตะ เหมือนรูปกู
นั่นแหละ
<laughs> นะฮะก็วันนี้ของเรามีพริก เลยพริก
พริกกระเทียมปอกเสร็จแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าพริกอะไรนะเพิ่ม
พริก แล้วกัน
เอาไปว่าเป็นพริกนะครับ
แต่มันไม่ใช่พริกขี้หนูแน่ๆหรอก
พริกแดงนะครับ นะพริกแดงก็ดูแล้วน่าจะเผ็ดเนาะ ก็
ก็ดูเฉยๆ
วันนี้ก็ใช้เยอะพอสมควรนะครับ ก็วันนี้เราก็เอ้ยอีเหี้ย <laughs> จะหยิบอีเหี้ยนี่ทิ้งเอาอีเหี้ยนี่ลง
ซึ่งผมก็ปอกกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ
นะครับเอากระเทียมให้เขาดูด้วยเพิ่ม <laughs> กระเทียม <laughs> นี่กระเทียมแล้วดูเขาแล้วว่าเราเตรียมการมาขนาดไหน
บาท
<laughs> หวานนะวันนี้ ใช่นิชิน เอาถ้วยมาใส่นิชินดีกว่า
นิชชินรสกะเพราแห้งป่าวะ
ใช่แล้วก็เขาบอกว่ามีพริกในเส้นด้วยครับ ก็เรียบร้อยเผ็ดแน่
เนี่ยนะพริกแบบเนี้ย
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้
โอ้ย
เกือบแล้ว
มึงทำอะไร
ขอโทษครับ
มึงจะฆ่ากู
โอ้ย ผมก็แต่ทุบมือตัวเอง
มันจะฆ่ากู
เกือบแล้วฮะเกือบได้เข้าโรงพยาบาลกันทั้งคู่
ของมึงไม่เท่าไหร่ของกูผ่าตัดนิ้วเลยเนี่ย
ว่าได้พริกแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ดู
นี่ครับนี่คือหน้าตาของเจ้านิชินของเรานั่นเองนะครับ นี่เป็นไง
เจ้าแห่งความเผ็ด
เจ้าของเผ็ดนี่
ใส่ละ อุ้ย
เขาบอกเขามีพริกเยอะขึ้น
ล้างมือ อันนี้ล้างมือด่วน เออใช่ใช่แล้ว
โอ้ยเยอะ ไปชิมดู เผ็ดไหม
มันก็มี
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดก็เผ็ดอ่ะ
เฮ้ยเริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ดเริ่มติดลิ้นว่ะ มันติดลิ้นว่ะ ตอนแรกมันอร่อยแต่แม่งเผ็ดติดลิ้นอ่ะ
แล้ววันนี้ แล้วมึงก็ต้มพริกในเส้นด้วยแล้วก็ต้ม
เฮ้ยเผ็ดจริงเผ็ดจริง
แล้ว
เฮ้ยเผ็ดจริงเผ็ดจริง
ก็ต้มพริกเข้าไปด้วย
คือเห็นผมอย่างนี้ผมไม่ได้แบบว่า คนอีสานแดกพริกเก่งนะฮะ เข้าใจใช่ป่ะ
ทุกคนคนอีสานครับ
ไอ้ผมเป็น คนปาจีน
บาจีน คนบาจีนนะไม่ใช่
ปาจีน อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยกูก็แดกกันกลางรายการเลย
ไม่จะให้รู้ว่าของเขาดีจริงไง
อร่อยจริง นี่ชีสรสผักกะเพราแห้ง
แล้วเผ็ดด้วย
เยี่ยม
นี่ยังไม่ได้ปรุงนะ
แต่ผมเคยต้มนะนิชินรสผักกะเพราแห้ง ผมว่าตอนต้มแม่งไม่ไหวว่ะเผ็ด
มันต้องทำเป็นรสแห้งเลยนะใส่เครื่องปรุง
ได้
ถ้าทำเป็นน้ำจะแดกกันยังไง
นะฮะก็พี่ปื้มครับ
อะไรอยู่
เดี๋ยว
ควายอย่าเรียกว่ามันเลย
โอ้
กินกันกลางรายการเลย
กินกันยังเอาอย่างนี้เลยเนี่ย
ก็มันเผ็ด ผมตำไม่ให้ด้วย
เราพี่ปื้มรับหน้าที่ตำ
แล้วก็คุณจะได้เด็ดพริกต่อ
ครับก็อันนี้ก็มีหมู ครับหมูใส่หมูไป ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม ผู้สนับสนุนนะฮะ ที่ให้ซื้ออาหารในราคาถูกนะครับผมป้าวงนะฮะ <laughs> ป้าวงหน้าปากซอยกูเองนะฮะ
เขาก็สนับสนุนเราแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่รู้ <laughs> สปอนเซอร์ตอนไหนไม่รู้
ยังไม่เป็นทางการเนี่ย
ไม่เป็นทางการ แล้วก็ให้ราคาถูกดี
ก็เลยไม่หนึ่งราคาถูกสองมันใกล้บ้าน ตั้งเตาดิ ครับละ อัดอยู่ปะเนี่ย
ฮะกลับมากันต่อ
ด้วยความที่ครกมันเล็กนะฮะ เราจะตำเมื่อกี้เราได้ตำแบบว่า ไม้ข้าง โอ้โห เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยพอ
นะฮะก็หมูเราก็มี พริกไทยแล้วก็พริกป่นนะฮะถ้าดู แล้วคุณก็ไม่ต้องถามนะฮะเราคึกมาจากไหน
จริงๆ
เรามีไอดอลพิเศษของเราฮะแต่ผมไม่รู้ผมชอบโคกหินจริงๆเรามีโคกใหญ่
ครกหินมันก็ใหญ่กว่านี้ก็มี
แต่ผมชอบแบบ
มันผมครกหินใหญ่กว่านี้
ผมชอบแบบมันตื้นๆ พอป่าวะ
มึงใจเย็นใจเย็นกูยังคลุกพริกไม่ทั่วเลยมันใจเย็น
เอาละคลุกพริกไม่ทั่วไอ้นี่ก็มีมันไม่ใช้
เพิ่มอีกได้นะ จริงๆ นะ หมดเลยอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องไปใส่ไก่นี่
โอ้โหจะเอาอีกเหรอ
มันสดมันต้องเผ็ดอ่ะว่า มันตักเฟสนะ
แต่มันต้องอร่อยด้วย
เดี๋ยวมันไม่ตักเฟสนะ มันก็อย่าใส่ให้มันตัดรสมากแล้วกัน
นะฮะโอ้โหกำลังน่ากิน
น่ากิน
โอ้เชีย โอ้ โอ้เย
ฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ เรากระเทียมไม่ได้ทุบเลย
เออว่ะ
ไม่รู้จะทุบยังไงอ่ะ แต่เนี่ยกำลังจะไปหมดแล้ว แต่เนี่ยกำลังจะไปหมดแล้ว นะก็
ช่วงผัด
เราจะมาผัดแล้ว นะ นี่เหมือนเดิมน้ำมัน
น้ำมัน
นะฮะก็เหมือนเดิมเหมือนผัดกะเพรา EP แรก
ใช่ เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไร
นะ
เขาเรียกว่าอะไรผัดเราต้องผัดหมูก่อนให้หมูสุก
ใช่ครับ
เพราะหมูจะสุกยากนะฮะ
เดี๋ยวรอบนี้จะเอากระเทียมลงทันทีเลย เพื่อให้มันกินกลิ่นเดียวกันนะครับ ไอ้ปื้มครับ
จ๋า
ไอ้พวกขี้เถ้าข้างล่างมันคืออะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
มันเป็นขี้เถ้าที่เผาจากอะไร
ก็ถ้าเป็นเส้นๆแบบนี้จะเป็นจากไม้
เหรอ
ผมคิดว่าจากไม้นะ
แล้วส่วนใหญ่เขามันมาจากไหน
ผมก็ไม่รู้ว่าแถวๆนี้มันมีวัดไหมล่ะ
โอ้โหเพิ่มสีน่ากิน
เอ้ยเออว่ะสีน่ากิน อ่ะเดี๋ยวคุณไม่รู้
โอ้
โอ้น่ากินจริงน่ากินว่าแต่กลิ่นแม่งรุนแรงจริง
กระเทียมครับ
โอ้โอ้โอ้โอเคเอาออกมาดูเต็มตัวแล้วกัน
โอ้
กิน แสบจมูกอ่ะเออจริง แม่งฉุนยิ่งกว่ากะเพราอ่ะ กลิ่นตอนนี้สภาพแม่งเหมือน คล้ายๆกับกะเพราแต่แบบเราใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีอ่ะ แต่จริงเราไม่แต่งสีเลยนะ <laughs> ใช่ไหม
ใบกะเพราครับ
เนี่ยผัดกะเพราฮะตักข้าวกินได้เลย
แล้วก็ซอสปรุงรสหน่อย
เราแต่ลืมบอกนี่มันเหมือนนี่มันคือวิธีลัดของท่านทำผัดกะเพรานะ ถ้าคุณขี้เกียจมาแบบ พริกกระเทียมแล้วค่อยหมูตามเนี่ยคุณสามารถตำลงรวมกับเนื้อได้เลยใช่ไหม
ใช่เราก็จะได้รสชาติที่ texture ที่แปลกด้วย
ใช่แต่คือมันเหมือนกับไม่รู้เขาทำอะไรนะฮะ
ต้องทำให้ไข่ค่อนข้างสุกก่อนครับมันจะได้มีไข่นี่ด้วย จริงไหม
อ๋ออ่ะแล้วอีกฟองหนึ่งคุณไม่ทำให้แตกอ่ะ จริงๆควรทำให้แตกก่อนนะ
คือพูดในภาษาพ่อครัวเลยแบบมัน คือยังไงอ่ะมันจะคลุกเคล้าได้เร็วกว่าอย่างข้าวผัดอย่างเงี้ย
ไข่ระหว่างที่ไข่เกือบจะสุกอ่ะ เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ คุณอย่าลืมนะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีพริกไทยอีก
มันเค็มเฉพาะตอนโรยกับข้าวครับ เราลืมผมของนิชินไปเลย
ใส่เข้าไปอีกใส่ให้หมดเลย เพราะงั้นผมว่าผงปรุงรสมันต้องทำให้เผ็ดอยู่แล้วแหละ
ใช่
ทำไมมันก็จะไม่ตรงความเสร็จกะเพราแห้ง
เผ็ดว่ะ เพราะผมก็เคยกินอ่ะ มันก็เผ็ด
แต่ผมไม่มั่นใจน้ำตาลตอนแรกว่ะ ผมไม่มั่นใจน้ำตาลตอนแรกว่ะ
ผมว่า คุณจะเปลี่ยนความคิดทันที
มาชิม แต่คุณคิดว่ารอบนี้จะ success ไหม
ผมว่า success ว่ะ
มั่นใจ จะได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชายไหม
น่าจะได้เห็น
ถ้าไม่มีใครน้ำตาไหลไม่ success นะ
ผมเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วด้วยอาจจะไม่ได้เห็นน้ำตาผม
แต่น้ำตาผมถ้าไม่เห็นน้ำตาผมนี่ถือว่าไม่ success นะจริงๆไม่ใช่ว่าผมจะมาอวดว่าผมกินเผ็ดไม่เก่งมันต้องเห็นน้ำตาผมไม่ใช่นะ จริงผมกินเผ็ดไม่เก่งจริง เอาอย่างน้อยเห็นเหงื่อก็น่าจะได้น่าจะ success อยู่ ถ้าเห็นเหงื่อก็แสดงว่าเผ็ดอยู่นะครับ
ใส่ ร้อน
อ่ะไปดูหน้าตากันดีกว่า
อ่ะกดคัดเลย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งคัดดูหน้าตาก่อนตอนอยู่ในกระทะเป็นอย่างนี้ โอ้โหน่ากินเสียเอามา คัดกันเลย
ฮะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูดีกว่าว่า เจ้าผัดมาม่าที่เราทำวันนี้มันจะอร่อยแค่ไหน
เริ่มจากกระเทียม เหมือนเดิม
คุณเริ่มจากกระเทียม
กระเทียมยังพอเป็นกระเทียมอยู่
เนี่ยผมเริ่มจากเส้นเลยแล้วกัน
เส้นไหม เฮ้ยมันเริ่มเผ็ดติดลิ้นมาแค่กระเทียมนะ ไม่เริ่มแดกเริ่มไม่อยากแดกเส้นเลย เออใช่หมูตัวเด่นอยู่ไหนวะ
หมูนะครับ3 2 1อร่อย
อร่อยนะ
โอ้ โอ้
เผ็ดจริงเผ็ดจริง
โห เผ็ดจริง
เผ็ดจริงเผ็ดจริง
เป็น
แต่มันไม่ถึงกับเผ็ดแบบว่าแบบเผ็ดเลยมันจะค่อยๆเผ็ดอ่ะ
มันค่อยๆมามันแบบ
ใช่มันค่อยๆมาแต่มันติดลิ้นอ่ะ
แต่เผ็ดเหี้ยๆ ฮะก็อย่าลืม สองคนซับสคร ลอง
อะไรนะ
ก็ อย่าลืม
มึงพูดก่อนจะเพิ่งพูดก่อน
เอาล่ะอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมใครชอบก็กดแชร์นะครับก็ อันนี้ EP ที่3แล้ว EP ที่2ก็ขอบอกเลยว่าต้องขอโทษด้วยที่ มันดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเซ็งตั้งแต่ตอนเปิดนะมัน ผิวพรรณอะไรมันไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้เราแก้ไขเรียบร้อย นะครับก็
น้ำตาไหล
ได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชายแล้ว
น้ำตาไหลเผ็ดเผ็ดจริงเผ็ดจริง
เผ็ดจริง
success เลย success
ก็สำหรับวันนี้ก็ พวกเราก็ขอตัวไปทานข้าวกันแล้วกันนะ
ฮะ เอาอะไร
บ้วนปากไปอีกทีเนี่ย
สาม
สามที เฮ้ยกินนิดเดียวไม่เผ็ดขนาดนี้เลยเหรอ
ไทยวะ โอ้ แม่งเผ็ดจริงอะ ตอนแรกกินไม่คิดว่าเผ็ดขนาดนี้
ขนาดดูโดเรมอนแก้เบื่อแล้วนะ ดูอุตส่าห์ให้ดูโดเรมอนแก้เผ็ด ไม่ได้ช่วยเลย
ไม่ช่วยอะไรเลย โดเรมอนมึง ไม่ช่วยอะไรเลย